ฮัลโหลเก็บของน่าเก็บที่หนึ่งเจ็ดสี่ลงป่าตำรวจ
ตาย ใครอยู่ในบ้านแดงหนึ่งอ่ะเลขอะไรมั่งอ่ะ
เอาเหี้ยคว้าระเบิด
ใครใครเลือดเหลือครึ่งตัว
ผมผม
สีดอบเดียกันแล้วกลางกลางห้องกลาง
โอ้ ป่ายพิซซ่า
ตายตาย
เฮ้ยเข้าไม่ได้แน่นอนอ่ะ
เลขอะไรมั่งอ่ะแดงหนึ่งอ่ะ แดงหนึ่งบอกเลขมาหน่อย ลูกไม่ดีเหรอ
โอ้เพื่อนมันเข้ามา
ตายตายแล้วพี่อุ้ม
โอ้โห
ใครเล่นหนึ่งรอบสาม
เพื่อนตาย
ตาย
ตีอยู่
ย้ายไปล็อกกี้กันไหม
ดูพีเอสอยู่เนี่ย มีคนเล่นหรือเปล่าล็อกกี้อ่ะ
พี่พี่ก้าวลากพี่อุ้มมาหน่อยลากพี่อุ้มมาในห้องนี้หน่อย
ไหนไหนไว้อุ้มอยู่ไหนอ่ะ
แดงหนึ่งตียิงตายไปห้าตัวแล้วเนี่ย
ไอ้อุ้มไม่อยู่ไอ้อุ้มออกไปนานแล้ว
ตีอยู่พี่อุ้มสองคนอ่ะ
ไอ้อุ้มไม่ได้เข้ามาใน พี เอส เนี่ย
พี่อุ้มน่าจะ
โอ้พีเอสหลุดว่ะ
ไอ้อุ้มไม่อยู่ใน พี เอส
เขาเดี๋ยวห้าบาทเรียก
ออกตั้งนานแล้วนะไปอยู่กับเอง
แป๊บแป๊บ
พีเอสหลุดอ่ะ
แม่งเล่นระเบิดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวพี่ ไม่ไม่อยู่นะนั่นเนี่ย
รอรอดูมอนเท
เฮ้ยมีทนาย
ไปช่วยผมหน่อยไปช่วยผมหน่อยสามสี่
ใครอ่ะเอฟพีมันเหรอ
ใครก็ไม่รู้
แรงหนึ่งตายหมด
เอฟซี ซีดาวเหรอ
พอพอจังหวะมาไม่เข้าฝักไม่ยิงยับไปไหนเฮีย สี่ห้าตัว
ของสามจีก็มีอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยว่าอยู่ตรงไหน ขอโทษด้วยนะเมื่อกี้ใครตายไปผมไม่ยิงด้วย
รับสมัครแข่งวันนี้
เหมือนหลุดไปตั้งนานแล้วทีเอ
คุยคนเดียวตั้งนาน
เออกูงงคุยกูอ่ะเหี้ยมันหลุดไปตั้งนานแล้ว
มาเรื่อยๆอ่ะ
ใครว่าง
เห็นทีมมันแข่ง ตัวเราแข่งเลยอ่ะ
ชีวิตกำลัง
สีตายแล้วเหรอ
ยัง
ก่อนอยู่ก่อนใจเย็น
คนเหล็ก
คนเหล็กจริง
กำลังไปช่วย
เยอะเยอะพี่
ป่าเยอะเหลือเกิน
ใครกำลังจะข้ามมาสามจีวะ
พี่พี่
โอ้โหแล้วใครแม่งจะ
โดนสไนดัก
โอ้ตีไปหวันเลย
เอาแล้วติดไปหวัน
Places, places, get in your places. Throw on your dress and put on your doll faces. Everyone thinks that we're perfect. Please don't let them look through the curtains. Picture, picture, smile for the picture. Pose with your brother, won't you be a good sister? Everyone thinks that we're perfect. Please don't let them look through the curtains. D O L L H O U S E. I see things that nobody else sees. D O L L H O U S E. I see things that nobody else.